สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนฤมล วุฒิการผู้เดินมรรคในระดับวิชาอะไรครับ
วิชา พระอนาคามีผลในระดับสะอสังขารปรินิพพายีค่ะ เจ้าค่ะ ในระดับวิชา
สาธุ
อวิญญาณัญจายตนะ วิชา ทัศนสมาบัติ วิชาอัตตาสอง วิชามีวนรอบสอง มีอาการสิบสอง วิชายถาภูตญาณเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ยาวหน่อยเนาะ
ยาวเจ้าค่ะ
แต่ก็จะเป็นการรวม รวมวิชาของ สภาวะของยถาพุทธญาณ นะครับเพราะนั้นถ้ารวมฌานรวมสมาธิรวมเป็นกี่สมาธิเนี่ยกี่ฌานรวม นับของวิชายถาพุทธญาณด้วย
มีวิชา ทัศนะสมาบัติวิชาอัตตาสอง วิชา มีวนรอบสองอาการสิบสองสี่เจ้าค่ะ แล้วก็ วิชายถาภูตญาณเจ้าค่ะสี่สมาธิสี่วิชาเจ้าค่ะ
แล้ววิชาทัศนะสมาบัติอัตตาสอง มีอะไรอีกยถาพุทธญาณยถาพุทธญาณนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรวมเป็นยถาพุทธญาณ
ยถาภูตญาณ
ใช่ไหม ทั้งหมดเลยจะเป็นรวมเป็นยถาพุทธญาณเพราะฉะนั้นวิชาแรกก็คือของวิชาพระอนาคามีก็มีด้วยเนาะ
เจ้าค่ะ
อสังขาระก็มีด้วย ถูกไหม
เจ้าค่ะ
วิญญาณัญจายตนะก็มีด้วย เป็นวิชาที่กำลังเรียนต่อเนื่อง แล้วก็วิชาของ ทัศนะสมาบัติวิชาของอัตตาสองวิชาของวนรอบสามวนรอบสองอาการสิบสามสิบสอง รวมเป็นกี่วิชา
หนึ่งสองสามสี่หกเจ้าค่ะ
รวมเป็นรวมจากยถาพุทธญาณแล้วรวมเป็น ยถาพุทธญาณไม่ต้องนับ
อ๋อ
แต่เท่าไหร่
ตั้งแต่วิชาพระอนาคามีผลใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าไม่นับได้เท่าไหร่ ใช่ของพระอนาคามี
หนึ่งวิญญาณัญจายตนะ
เพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่าระดับนี้คือระดับอสังขาระ
ห้า ห้าเจ้าค่ะ
ที่เป็นชั้นอะไรชั้นสุทัสสะภพ ใช่ปะ เป็นชั้นของสุทัสสะ แต่ชั้นก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นสสังขาระ ครับเป็นชั้นสุทัสสีภพ จะไม่เหมือนกันไง ทัสสาสุทัสสี สุทัสสีนี่ก็อยู่เป็นสหายเทวดานะ ต้องจะต้องอยู่ถึงสองหมื่นกัปคูณได้หนึ่งแสนปีนะ อันนี้คือเทวดาปุถุชน สิ้นยศสิ้นฤทธิ์หมดบุตรก็ลงไปกำเนิดนรกเดรัจฉานเดรัจฉานแต่ถ้าเป็นของภริยะแยกกัน ก็จะอยู่ครบ นี่หมายถึง ไปต่อไม่ไม่สำเร็จ คือมาจบตรงนี้ที่กลางกลางคันก็คือต้องเดินสมาธิมาตั้งแต่วิชาปฐมฌาน แม้ในวิชาปฐมฌานก็ต้องอยู่ห้าร้อยกัป บวกหนึ่ง นั่นหมายถึงรวมวิชาชั้นหนึ่งวิชาชั้นสองวิชาชั้นสามวิชาชั้นสี่รวมมาแล้วห้าร้อยกับบวก บวกเจ็ดคูณสิบ คูณด้วย หนึ่งแสนปี นะครับไล่ไป แต่วิชาพอมาวิชาพระตถาคตมีก็เจออีก เจอพระสูตรอีก ก็บวกเข้าไปห้าร้อยบวกเจ็ดห้าร้อยบวกเจ็ดวิชาพระอนาคามีก็บวกไปเรื่อยๆเพราะนั้นรวมเป็นล้านๆเลยไหมต้องขาพบนะถ้าเดินทางไม่จบ ถึงวิมุตติ ทำไมแต่ข้อดีข้อดีก็คือได้เรียนรู้ ข้อข้อเสียก็คืออยู่บำเพ็ญเพียรไปอยู่ข้างบน หรือชั้นพรหมนะ ครับ นั้นในในชั้นนี้ในชั้นนี้ก็อยู่ใน สี่หมื่นกับ ที่เรียกว่าชั้น สุทัศสาภพ นะครับ แต่ถ้าเรียนจบชั้นนี้ไปก็ต้องไปชั้นต่อไปอีก ในชั้นของสุทธาวาส ตอนนี้อยู่ชั้นที่เท่าไหร่
อยู่ชั้นที่สามเจ้าค่ะ
ถ้านับจาก ถูกต้องเพราะนั้นก็จะเหลือ
อุปหัตถะ
วิชาอุปหัจจะ
กับอันตราปรินิพพายี
อ่าแล้วก็ วิชาอันตระถูกต้องนะครับก็เป็น ชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้านะครับที่เรียกกันสุทธาวาสห้าชั้นนี่แหละ แต่ละชั้นแต่ละชั้นจะต้องเรียนขึ้นไปแบบนี้เพราะนั้นในห้าชั้นนี้ถือว่า โดยนัยยะโดยนัยยะยังไม่ได้เข้าฌานเลยนะ
เจ้าค่ะ
แค่แค่สำเร็จพระสูตรแล้วก็แค่เรียนรู้ขั้นตอนที่ขึ้นมาอยู่ในชั้นนี้เองนะ
เจ้าค่ะ
แต่จะไปเรียนรู้จริงๆคือชั้นนั้นเองฌาน และเข้าได้จริง เข้าฌานได้จริงเห็นไหมเพราะฉะนั้นใครมากำหนดบอกว่าฉันเข้าฌานเก้าระดับได้ เป็นเข้าวิโมกข์แปดระดับได้ ถ้าเขาพูดแบบนี้เขาผิดทันที ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้ขั้นตอนไม่รู้อะไรสักอย่างไม่เคยผ่านอะไรเลย แต่ถามว่าจะเข้าได้ไง แค่บอก
ไม่ได้
แค่สิ่งที่พระองค์ตรัสอะใช่ไหมสิ่งที่พระองค์ตรัสเมื่อท่านบรรลุเจโตสมาธิแล้ว ต้องทัศนสมาบัติอันเนี้ยเราเราอธิบายตามธรรมให้แต่ในพระสูตรของพระองค์คือเมื่อบรรลุเจโตสมาธิแล้วจะต้องเข้าไปเพ่ง ก็คือไปท่องผมขนเล็บฟันหนังเห็นไหมนั่นก็คือ จบจากวิชาแล้วเนี่ยพระองค์ได้ตรัสไว้ในพระสูตร ของสมาธิแล้วต้องทัศนสมาบัติเข้าใจอย่างที่ท่านอ่านพระสูตร
เจ้าค่ะ
ท่องพระสูตร
เข้าใจ
เจอไหมข้อความนี้
เจอเจ้าค่ะผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก
อ่านั่นแหละก็คือ หมายความว่าจะต้องจบที่พระสูตรของเจโตก่อน ก็คือในในส่วนที่พงต้องให้ไว้คือหน้ายอดย่อหน้าท่านท่านเปิดพระสูตร ทัศนสมาบัติวิชาทัศนสมาบัติ ข้อเจ็ดเก้า ย่อหน้าที่สาม จากข้อเจ็ดเก้า มาพงตัดว่าอะไร
ได้บรรลุเจโตสมาธิที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมพิจารณากายนี้แหละ
เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยคือคำสั่งพระองค์นะ ถ้าคนไม่รู้อ่านตรงนี้ก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เนี่ยพระองค์สั่งไว้เลยนะนี่คือท่านจะต้องไปบรรลุเจโตสมาธิถ้าคนไม่รู้จักเจโตสมาธิจะสอนให้เข้าไปได้ไหม
ไม่ได้ข้ามขั้นตอนเจ้าค่ะ
เข้าเจโตสมาธิก่อนที่ท่านได้เจท่านต้องผ่านเจโตสมถะก่อนเนี่ยครับว่า อ่าแล้วจะต้องมารู้จักพระสูตร สมาธิสูตรที่สามถูกไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าท่านไม่รู้สมาธิสูตรที่สามมันคืออะไรหมายถึงอะไรปฏิบัติยังไงตั้งจิตยังไงน้อมไปยังไง จะสอนเขาได้ไหมล่ะ แล้วจะไปให้ถึงได้ไง ในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัส ก็เท่ากับไม่รู้เรื่องอะไรเลย จะบอกว่าเออได้แค่นี้แล้วจะไป อยู่บนสุทธาวาส ไอ้ตัวเหลืองๆ
อืม
ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้
ค่ะ
เห็นว่าเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ที่รู้ว่ามันแหกตาทั้งนั้น ไม่ใช่ของแท้ของแท้
เจ้าค่ะ
นะ เพราะมันเรื่องของพระองค์แล้วถึงจะเริ่มรู้เริ่มเข้าใจ เพราะเพราะนั้นผม รับสั่งเนี่ยนะที่มาท่องผมคนเล็กก่อนนะระดับนี้นะ
เจ้าค่ะ
ระดับพระอนาคามีและต้องเป็นระดับที่บรรลุเจโตสมาธิมาแล้วก็คืออยู่ใน
สมาธิ
ของอะไรครับวิชาอะไร ยะถาพุทธญาณอยู่ในตรงองค์ธรรมนี้นะแต่เป็นชั้นของสุทธาวาสชั้นที่
วิชา ยถาภูตญาณ สาม
เท่าไหร่
อสังขาระ
ชั้นที่สาม
ปรินิพพายีเจ้าค่ะ
ถูกต้องนี่เห็นไหมต้องอยู่ชั้นที่สามนะท่านไปอยู่หนึ่งท่านก็ยังทำอะไรไม่ได้ สองก็ไม่ได้ ต้องสามนะ เออเห็นไหมแล้ว ต้องไปสี่อีกนะถึงจะไปรวมยถาพุทธญาณเห็นว่า ยถาพุทธญาณเอามารวมตรงนี้เป็นยถาพุทธญาณแล้วถึงจะไปสี่ไปห้า ใช่ไหมครับ ใช่ไหมไม่ใช่แหมพูดกันเสมอปากและยถาพุทธญาณยถาพุทธญาณทัศนะ เนี่ยเดี๋ยวท่านจบนี่ก็เดี๋ยวจะไปยถาพุทธญาณทัศนะ นะครับ องค์ยถาพุทธญาณทัศนะก็จะเจิดสายฟ้าแล้วเออสายฟ้ามาได้แล้วก็เจิดญาณทัศนะเอาญาณทัศนะไป ใช่ไหมองค์มีตาไว้ในพระสูตรหมด นะครับของง่ายๆครับไม่ยาก ใช่ไหมหายตื่นเต้นยัง
ไม่ นิดหน่อยเจ้าค่ะ
ไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหมสบายสบายเลยใช่ไหม
โล่งๆเบาๆเจ้าค่ะ
โล่งๆโปร่งๆค่ะโล่งๆโปร่งๆก็พร้อมแล้วก็ท่องพระสูตรเอาพระสูตรไหนก่อน
เจ้าค่ะ ได้ทั้งได้แล้วแต่ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ จะเห็น
ก็ตามเลยก็เกิดทัศนะก่อนนะวิชาทัศนะก่อน
เจ้าค่ะ น้องกับอนุโมทนาสาธุ
ถ้าท่านพร้อมก็เริ่มตั้งแต่แรก ก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างก็ทำเหมือนเดิมนะครับ
เจ้าค่ะ
ก็คือขึ้นทำโดยสังเขปและโดยย่อ อ่า แล้วก็ขั้นตอน ก็ตามปกติแต่ตอนนี้ท่านท่องก็เริ่มได้เลย นะครับเพราะเป็นเป็นพระสูตรนะครับพระสูตรไม่ยาก
เจ้าค่ะ
ก็คือวิชาของ ทัศนะสมาบัติ พระสูตรทัศนะสมาบัติแล้วก็วิชาของการได้อัตตาสามแต่ว่าเนี่ยเป็นส่วนที่สองแต่ว่าก็ต้องท่องหมดเลยทีเดียว นะครับ พอเข้าใจเรื่องนี้เนาะ
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะ
พร้อมแล้วก็เชิญเลยควบเลยหรือเปล่าหรือว่ารอ
ควบเลยเจ้าค่ะ
ควบเลย
เจ้าค่ะ
ของแค่นี้เนาะยาวกว่านี้ยังท่องมาแล้วนี่
เจ้าค่ะ
เชิญเชิญ พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
เจ้าค่ะ
ดู
น้อมกับสาธุเจ้าค่ะ วิชาพระสูตรทัศนะสมาบัติผู้บรรลุวิชาพระสูตรเจโตสมาธิแล้วต้องกระทำกิจ เพื่อพระสูตร ทัศนสมาบัติข้อที่เจ็ดสิบเก้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญยังมีอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อธรรมที่เยี่ยม คือพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรม ในทัศนสมาบัติทัศนสมาบัติสี่ สี่อย่างเหล่านี้คือสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลสอาศัยความเพียรที่ตั้งมั่นอาศัยความประกอบเนืองเนืองอาศัยความไม่ประมาทอาศัยมนสิการโดยชอบแล้วได้บรรลุเจโตสมาธิที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมพิจารณากายนี้แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปแต่ปลายผมลงมามีหนังห่อหุ้มโดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆว่ามีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า อาหารเก่าน้ำดีเสลดน้ำเหลือง เลือดเหงื่อ มันข้นน้ำตามันเหลว น้ำลายน้ำมูกไขข้อ มูดนี้ทัศนสมาบัติข้อที่หนึ่ง ยังมียังอีกข้อหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลสอาศัยความเพียร ที่ตั้งมั่นอาศัยความประกอบเนืองเนืองอาศัยความไม่ประมาทอาศัย มนสิการโดยชอบแล้วได้บรรลุเจโตสมาธิที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมพิจารณา กายนี้แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปแต่ปลายผมลงมามีหนังห่อหุ้มโดยรอบ เป็นของที่เป็นของ เป็นของ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆว่ามี ว่ามีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสลดน้ำเหลืองเลือด เลือดเหงื่อ น้ำมันข้น น้ำน้ำตามันมันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด เธอพิจารณาเห็นกระดูกก้าวล่วงเนื้อ ผิวหนังเนื้อและเลือดของบุรุษเสีย นี้ทัศนสมาบัติข้อที่สอง ยังอีกข้อหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลสอาศัยความเพียรที่ตั้งมั่นอาศัยความเพียร อาศัยความประกอบเนืองๆอาศัยความไม่ประมาทอาศัยมนสิการ โดยชอบแล้วได้บรรลุเจโตสมาธิที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมพิจารณากายนี้แหละแต่พื้นเท้าขึ้นไปแต่ปลายผมลงมา มีหนังห่อหุ้มโดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆว่ามีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจตับพังผืด ไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสลดน้ำเหลืองเลือด เลือดเหงื่อ มันข้นน้ำตามันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด เธอพิจารณาเห็นกระดูกก้าวล่วงผิวหนังเนื้อและเลือด ของบุรุษเสีย และย่อมรู้กระแสวิญญาณของบุรุษ ซึ่งขาด แล้วโดยส่วนสองคือทั้งที่ตั้งอยู่ในโลกนี้ทั้งที่ตั้งอยู่ในปรโลกได้นี้ทัศนสมาบัติข้อที่สาม ยังอีกข้อหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลสอาศัยความเพียร ที่ตั้งมั่นอาศัยความประกอบเนืองๆอาศัยความไม่ประมาทอาศัยมนสิการ โดยชอบแล้ว ได้บรรลุเจโตสมาธิ ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมพิจารณากายนี้แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไปแต่ปลายผมลงมามีหนังห่อหุ้มโดยรอบ เป็นเต็มไปด้วยเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆว่ามีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารใหม่อาหารเก่า น้ำดีเสลดน้ำเหลืองเลือดเหงื่อ มันข้น น้ำตามันเหลว น้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด เธอพิจารณา เห็นกระดูก ก้าวล่วงผิวหนังเนื้อและเลือดของบุรุษเสีย และ และย่อมรู้กระแสวิญญาณของบุรุษซึ่งขาดแล้วโดยส่วนสองคือ ทางที่ไม่ตั้งอยู่ในโลกนี้ทางที่ไม่ตั้งอยู่ในปรโลก นี้ทัศนสมาบัติข้อที่สี่ ดูข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี้เป็นธรรมที่เยี่ยมในทัศนสมาบัติน้อมกับอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับเชิญต่อได้เลยนะครับ
วิชาพระสูตรการได้อัตตาสามประการข้อที่สามร้อยสองดูก่อนปุณตปาทะ ความได้อัตตาสามเหล่านี้คือได้อัตตาที่หยาบหนึ่ง ได้อัตตาที่สำเร็จด้วยใจหนึ่ง ได้อัตตาที่หารูปมิได้หนึ่ง ความได้อัตตาที่หยาบเป็นไฉนคืออัตตาที่ มีรูป ประกอบด้วยมหาภูตสี่บริโภคกะวะลิงกาลาหาร นี้ความได้อัตตาที่หยาบ ความได้อัตตาที่หยาบ ความได้อัตตาที่ สำเร็จด้วยใจ เป็นไฉนคือ อัตตาที่มีรูปสำเร็จด้วยใจ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีอินทรีย์ไม่บกพร่อง นี้ความได้อัตตา ที่สำเร็จด้วยใจความได้อัตตา ที่หารูปมิได้ เป็นไฉนคืออัตตาอันที่หารูปมิได้สำเร็จด้วยสัญญา นี้ความได้อัตตา ที่หารูปมิได้ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุนะ ก็เป็นวิชา ครับ ที่ท่านได้ท่อง ก็คือสัตยายธรรม ได้ผ่านธรรม ในวิชาทัศนะ สมาบัติแล้วก็วิชาการได้อัตตาสัก นะครับเป็นลำดับ รู้สึกไงแล้วตอนนี้
ลงแล้วเจ้าค่ะ
โล่งแล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
จะโล่งแล้วครับในความหมายของวิชา ทัศนสมาบัติ ท่านเข้าใจว่าไงบ้าง
เข้าใจว่า
มีทั้งหมดสี่ข้อเนาะ
เจ้าค่ะ ว่าบรรลุจิตโตสมาธิแล้วก็เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็พิจารณากายเจ้าค่ะ
ข้อแรก
ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นเจ้าค่ะ
สาธุ ตอนนี้ท่านอยู่ในฌานระดับไหนระดับฌานหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
ยัง
ตอนนี้ถอยลงมาแล้วเจ้าค่ะ เพราะเราอยู่
อ่าถอยมาอยู่ที่
เจ้าค่ะ
สาธุ
มาอยู่ที่หนึ่งเจ้าค่ะ
มาอยู่ที่หนึ่งไม่ได้อยู่ที่สามเหรอ
เพราะว่าเราผัสสะ
หนึ่งสองหรือสาม ที่ไหน
อยู่ที่ ไม่รู้เจ้าค่ะ
สาธุ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อตอนนี้หยุดหยุดก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเช็คของก่อนหยุดเดี๋ยวครับ
ได้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สาธุ
น้องกลับน้องอาสาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ